เพราะฉะนั้น อิสราเอลจึงมีความชอบธรรมในการโจมตี สมาชิกระดับแกนนำฮามาสในประเทศกาตาร์ เพราะว่าบรรดาผู้นำเหล่านี้เนี่ยคือหัวโจกในการวางแผนโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 และหลังจากนั้นก็ไม่เคยหยุดปฏิบัติการที่เป็นอันตรายต่อรัฐและพลเมืองของอิสราเอลเลย อิสราเอลใช้อะไรในการโจมตีโดฮาของกาตาร์ เอาเครื่องบินรบ 15 ลำ ขึ้นฟ้า ยิงขีปนาวุธ 10 นัด เข้าสู่เป้าหมายเดียวกัน พร้อมๆกันในเวลาไม่กี่วินาทีนะเป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือคาลินอัลเฮยา เป็นหัวหน้าคณะเจรจาของฮามาส อีกคนคือซาเฮอร์จาบาริน เป็นผู้นำของฮามาสที่ อยู่ในสาขาเวสต์แบงก์ คือฮามาสนี่เขาอยู่ในฉนวนกาซาแล้วก็เวสต์แบงก์ก็เป็นพื้นที่ที่ UN แบ่งให้ปาเลสไตน์นะแต่ว่าก็มีสมาชิกฮามาสบางส่วนเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคนก็ไม่ค่อยพอใจการบริหารงานของ Palestinian Authority มันก็เลยทำให้ popularity ของฮามาสเนี่ย สูงขึ้นในเวสต์แบงก์แล้วก็ทำให้ฮามาสเนี่ยมีที่มีทางในเวสต์แบงก์ใครที่สนใจเรื่องเวสต์แบงก์กับฉนวนกาซาไปดูใน Flashpoint นะที่พี่นาทำให้ทางไทย PBS จะได้ปฏิปต่อเรื่องราวถูกแต่สองคนนี้ตกเป็นเป้า แต่รอดนะ ไม่เสียชีวิต ซึ่ง ฮามาสบอกว่า ทั้งสองคนที่เป็นเป้าหมายหลักของอิสราเอล รอดชีวิตแต่มีสมาชิกกลุ่มเสียชีวิต5คนแล้วก็อีกคนที่เสียชีวิตคือลูกชายของคาลินอัลเฮยา คำถามก็คือว่า แล้ว คือสองคนนี้หนึ่งในนั้นเนี่ย เป็นหัวหน้าคณะเจรจาหยุดยิงกับอิสราเอลอิสราเอลรู้ ทุกอย่างว่า ตื่นนอนเมื่อไหร่กินข้าวที่ไหนพักอยู่ที่ไหนรู้หมดเพราะว่าไปโดฮาบ่อยใช่ไหม คำถามก็คือว่าทำทำไม ข้ออ้างที่บอกว่าเนื่องจากฮามาสเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลเนี่ย มันก็ เป็นเหตุผลที่ใช้ในการทำสงครามอะแต่ว่าพอมาถึงจุดที่จะต้องเจรจากันแล้วเนี่ยทำไมต้องไปตามสังหารหัวหน้าคณะเจรจา แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า เขาอยู่ในโดฮาของกาตาร์ซึ่งน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด นะ เพราะ ไม่น่าจะมีใครกล้าโจมตี มหาเศรษฐี ของโลกและมีเพื่อนรักเป็นสหรัฐมีฐานทัพสหรัฐใหญ่มากที่นั่นใครกล้าอิสราเอลกล้าค่ะ แล้วทรัมป์รู้หรือเปล่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทรัมป์รู้หรือเปล่ารัฐบาลกาตาร์ไม่พอใจหนักมากนะออกมาประณามบอกว่านี่คืออาชญากรรมนี่คือการละเมิดกฎหมายและหลักการสากลทั้งหมด และนี่คือการคุกคามความมั่นคงและความปลอดภัยของกาตาร์และประชาชนของเขา ขณะที่นานาชาติก็ประณามอิสราเอลเช่นเดียวกันซาอุดิอาระเบียจริงๆไม่ค่อยถูกกับกาตาร์เท่าไหร่นะคือหมายความว่าเขาก็เป็นประเทศอ่าวด้วยกันแต่ว่าเขาก็มีประเด็นขบๆกันอยู่เคยทะเลาะกันหนักเมื่อช่วงปี 2017 แต่ไม่เล่านะ ซาอุดิอาระเบียออกมาระบุเลยนะขอประณามอย่างถึงที่สุดต่อการรุกรานอันโหดร้ายของอิสราเอลนี่เป็นการละเมิดอธิปไตยของกาตาร์ เช่นเดียวกับ UAE นะฮะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตจอร์แดนอิหร่าน ด้วยออกแถลงการณ์ในลักษณะเดียวกัน ทางยุโรปนะคะนายกอังกฤษเคียร์ สตาร์เมอร์ประณามการโจมตี โดฮา เป็นการละเมิดอธิปไตยกาตาร์และบอกว่านี่คือความเสี่ยงในการยกระดับความตึงเครียดในตะวันออกกลาง มาครงผู้นำฝรั่งเศสโพสต์ข้อความผ่านบัญชี X ระบุว่าการกระทำของอิสราเอลไม่ เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ตาม it's unacceptable อย่ามาอ้างนะคะ แล้วก็ ขอแสดง solidarity หรือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกาตาร์ แล้วก็ระบุนะคะว่าสงครามไม่ควรแพร่ขยายไปทั่วตะวันออกกลาง อีกคนที่ออกมาประณามก็คืออันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการ UN บอกนะคะว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยของกาตาร์อย่างชัดเจนนะคะท่านต้องพูดเสียงแบบนี้แต่ว่า อิสราเอลจะฟังหรือเปล่าเนี่ยก็คงไม่ฟังเพราะว่าอิสราเอลกับ UN นี่
Just learning about the Israeli attacks in Qatar, a country that has been playing a very positive role
คือแบบ ห้ำหั่นกันมา นานมาก นะ อิสราเอลประณามว่า mission ของ UN ก็คืออันว่าในกาซาคือการก่อการร้ายอะไรเงี้ยเพราะนั้นอิสราเอลไม่ฟัง
ceasefire and release of flagrant violation of the sovereignty and territorial integrity.
UN ต่อให้อันโตนิโอ กูเตเรสจะประณาม 3 ชั่วโมง
All parties
แต่เสียงนี้จะไม่ไป
must work towards achieving a permanent ceasefire.
ถึงหูของเนทันยาฮู เสียงที่จะไปถึงคือสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นะเพราะว่า ปราศจากสหรัฐอิสราเอลทำสงครามไม่ได้อิสราเอลจะไม่มีทางในการป้องกันตัวเองเพราะว่างบและเงินด้านกลาโหมจำนวนมาก
About the Israeli attacks in Qatar, a country that has been playing a very positive role
สหรัฐ ยกให้ทุกปี คือเอา มาบำรุง และเอามาสร้างศักยภาพทางการกลาโหมของอิสราเอลต่อเนื่องกันเป็นเวลา5 ทศวรรษแล้วนะ
ceasefire I condemn this flagrant violation of the sovereignty and
เพราะฉะนั้นคนที่จะเสียงดังที่สุด และ
of Qatar.
เนทันยาฮูฟังก็คือทรัมป์
All parties must work towards achieving a permanent ceasefire,
คำถามก็คือว่า ทำไมทรัมป์ไม่ห้ามทรัมป์รู้หรือเปล่าอันที่
not destroying it.
หนึ่งอันที่สองคือถ้าเกิดรู้แล้วทำไมไม่ห้าม ABC News เขารายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่สหรัฐนะคะ ระบุว่าอิสราเอลมีการแจ้งสหรัฐว่าจะโจมตีโดฮา แล้วมีเป้าหมายเป็นฮามาสอ๋อเดี๋ยวผิด ABC เขาบอกว่าอิสราเอลแจ้งสหรัฐว่าจะโจมตีฮามาสแต่ไม่บอกว่าโจมตีที่ไหน แล้วสหรัฐก็คงไม่คิดว่าจะโจมตีโดฮานะ ซึ่งการแจ้งที่คลุมเครือเนี่ย พอเกิดระเบิดในโดฮา สหรัฐก็ assume หรือเข้าใจได้เองว่าเป็นการกระทำของอิสราเอล เจ้าหน้าที่รายนี้ไม่บอกนะคะว่าสหรัฐได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้านานขนาดไหน บอกแค่ว่า ไม่นานพอที่จะเตือนโดฮาได้ ก็คือแจ้งแล้วยิงเลยอะไรทำนองเนี้ย รอยเตอร์อ้างอิงรายงานเจ้าหน้าที่สหรัฐ2คนที่ไม่เปิดเผยชื่อบอกว่ากองทัพสหรัฐได้รับแจ้งจากอิสราเอลไม่นานก่อนการโจมตี แล้วก็ไม่มีการขอประสานงานหรืออนุมัติจากทางการสหรัฐด้วย CNN ระบุเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าทรัมป์ได้รับแจ้งเตือนไม่นานก่อนอิสราเอลจะโจมตีโดฮาแล้วก็การแจ้งเตือนไม่ได้มาจากอิสราเอลเองด้วยแต่มาจากแดนเคนนะคะคนนี้เป็นประธานคณะเสนาธิการร่วมเป็นนายพล Four Star General ของสหรัฐ แล้วแดนเคนก็แจ้งไปที่สตีฟวิตคอป ผู้แทนพิเศษด้านตะวันออกกลางของทรัมป์เพื่อรายงานสรุปต่อทำเนียบขาวแต่วิตคอปเนี่ย แกก็คงงกเงินๆเนาะ กว่าจะมาถึงทำเนียบขาวเนี่ยก็สายไปซะแล้วทรัมป์ก็เลยออกมาบอกว่า รู้แต่ว่าห้ามไม่ทัน เมื่อคืนทรัมป์ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะ มาที่ทำเนียบขาวบ้างแน่นอนทำเนียบขาวต้องถูกถามนะเปิดแถลงข่าวนักข่าวก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
Day indeed, fully released
ทำไมอิสราเอลทำแบบนี้อ่ะ
classified records related to the assassination of
นะฮะ โฆษก ทำเนียบขาวระบุอย่างนี้บอกว่า
President John
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรแต่ทำเนียบขาวได้รับแจ้งจากกองทัพสหรัฐตอนที่อิสราเอลกำลัง
Saying last night,
ส่งเครื่องบินขึ้นไปแล้วโจมตี
Tesla stock.
โดยระ
Also,
บุนะคะว่าการ
little boost
ทำเช่นนี้
the day. How should America
ต่อกาตาร์ซึ่งเป็นประเทศอธิปไตยและเป็นพันธมิตรของสหรัฐ
American
แล้วกาตาร์ เป็นประเทศที่กำลังทำงานอย่างหนัก
I think that's quite sad. Governor Walz
เพื่อให้มีการตกลงหยุดยิงและเจรจาสันติภาพได้ ทำให้เป้าหมายของสหรัฐในการที่จะทำให้กาซาสงบเนี่ยมันถอยหลัง
First, I'd like to reiterate Zelensky this morning. He said he just completed a very
โฆษกทำเนียบขาวบอกด้วยนะคะว่าทรัมป์ไม่เห็นด้วยกับการที่อิสราเอลเลือกโจมตีฮามาสในกาตาร์
Much of the discussion
แล้วก็สั่งให้สตีฟวิตคอฟเนี่ยไปกาตาร์
yesterday with President
ทันที
in order to align both Russia and Ukraine in terms of their requests and needs. We are very much on track.
เลวิตบอกด้วยว่า
President Trump also asked President Zelensky about the
พอรู้ข่าวปั๊บ เนี่ยทรัมป์ก็ยกหูหาเนทันยาฮูไม่บอกนะว่าคุยกันเรื่องอะไร
including the ones that have been abducted.
แต่ยกหูคุยกัน
And President Trump
แต่สิ่งที่แคราเลวิต โฆษกทำเนียบ
parties to make sure those
ขาวพูดเนี่ยสวนทางกับฝ่ายกาตาร์ที่บอกว่าไม่ได้
They agreed all parties must continue the effort to make a ceasefire.
รับการแจ้งเตือน ล่วงหน้านะ ไปทรัมป์บ้างทรัมป์ว่ายังไงบ้างทรัมป์รู้หรือเปล่าแล้วทรัมป์รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นทรัมป์บอกว่า I'm not thrilled thrill แปลว่าอะไร thrill แปลว่าเหมือนกับถ้าเกิดเราเป็นแบบ เป็น เป็นคนที่กำลังแบบว่าเดทกับใครสักคนนะ แล้วก็แบบเป็น blind date แล้วก็เราไม่รู้ว่าผู้ชายที่จะมาปรากฏตัวต่อหน้าเราเนี่ย จะเป็นใคร พอปรากฏตัวมาแบบหล่อแบบถูกสเปคเรา thrill นะเราตื่นเต้น ทรัมป์บอกว่า not thrill ก็คือไม่ได้รู้สึกแบบ คือแทนที่จะบอกว่า very angry หรือ disappointed ผิดหวังโกรธเนี่ย ทรัมป์ไม่ใช้ ทรัมป์บอกว่า ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการโจมตีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทรัมป์เลือกศัพท์คำนี้นะ ทรัมป์บอกว่า ไม่ค่อย happy กับเหตุการณ์ที่ดำเนินไป ในลักษณะนี้ เดี๋ยวฟังดูนะ ฟังดูแล้วจะรู้ว่าทรัมป์งงขนาดไหน เพราะพี่นางก็งง
Well, I'm not thrilled. I'm not thrilled about it. I don't have to do that. I'm not thrilled about the whole situation. It's not a good situation. But I will say this, we want the hostages back, but we are not thrilled about the way that went down today.
คือเหมือนทรัมป์รู้ แต่ทรัมป์ก็ไม่รู้จะห้ามดีหรือเปล่า หรือถ้าห้ามก็ห้ามไม่ทัน แล้วพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็งงๆว่ามันยังไงมันจะดีหรือไม่ดีอะไรทำนองเนี้ย แล้วทรัมป์ก็เป็นอย่างเงี้ยกับเรื่องของยูเครนด้วยนะ แกก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยกับยูเครนก็เลยทำให้ฝั่งที่เขารู้ว่าเขาทำอะไรอ่ะ เขา อ่านทางออกนะ เอาล่ะ กาตาร์นี่ก็ แหมถูกลูกเขาเรียกถูกแบบ ถูกหางเลขบ่อยนะ ครั้งเนี้ย แต่ครั้งเนี้ยเหมือนกับเป็นการจงใจโจมตีของอิสราเอลก่อนหน้านั้นกาตาร์เพิ่งถูกอิหร่านโจมตีนะจำได้ไหมตอนที่ สหรัฐไปช่วยอิสราเอลโจมตีไอ โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนะที่ส่ง B2 ไปเยอะๆอ่ะนะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่รู้แสดงละครหรือเปล่าเล่นใหญ่มากนะแล้วหลังจากนั้นอิหร่านบอกว่าเราจะตอบโต้กลับทรัมป์บอกว่าตอบโต้มาเราจะตอบโต้กลับ ไปไปมามา 3-4 วันก็พยายามลดระดับความตึงเครียดในภูมิภาคด้วยการ ยอมให้อิหร่าน โจมตี กาตาร์ เพื่อให้อิหร่านได้มีทางลงนะตอนนั้นกาตาร์ก็เลย โดนหางเลขไป แต่ไม่มีใครเสียชีวิตเพราะว่าอิหร่านแจ้งเตือนก่อนจะมีการโจมตีอันนี้ฉันก็งงเหมือนกันนะ